ครับก็ขณะนี้ผมก็ได้เดินทางมาที่บริเวณปราสาทต,ตาควายปราสาทต,ตาควายวันนี้นะครับก็ไม่เหมือนเดิมนะครับเออถามว่าทําไมาจึงบอกว่าไม่เหมือนเดิมในช่วงเล็กๆที่สถานการณ์ยังยังไม่ค่อยตรึงเครียด นะครับพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าปราสาทตาควายอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับเขาก็ไม่ค่อยได้รู้จักนะครับแต่ว่าหลังจากที่มันมีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณปราสาทตะเมินทมแล้วก็บริเวณสามเหลี่ยมมรกตหรือว่าช่องบกนะครับก็จะทําให้มีข้อมูลของปราสาทตาควายผุดขึ้นมาในโลกโซเชียลก็ค่อนข้างเยอะ นะครับซึ่งพื้นที่บริเวณนี้นะครับก็เคยเล่าพี่น้องได้ฟังว่ามันเป็นพื้นที่ซึ่งผมเคยเข้ามาปฏิบัติภารกิจมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็จะรู้ความเคลื่อนไหวในพื้นที่นะครับเออภาพบรรยากาศที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็มีน้องๆทหารก็เข้ามานะครับก็มาอ,อ,อันนี้เป็นการบริการพี่น้องประชาชนหรือว่ายังไง อันนี้เอามาขายหรือเอามามาสนับสนุนทหารเราใช่ไหมอ๋ออันนี้มาจากที่ไหนเอออำเภอลำดวนโอ้เอาอะไรมาฝากทหารบ้างโอ้ดีดีครับโอ้สุดยอดสุดยอดโอ้นะครับเอออันนี้ก็ขอขอบคุณแทนอน้องน้องทหาร นะครับไอ้ผมเนี่ยมันทหารรุ่นเก่าเก่าคึกแล้วจะไปไหนกันกับฐานเลือบเรือดตะเวนไกลไหมจากนี้ไปเดินครับโอ้โหสถานการณ์ปกติอ้าวสู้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 ลุงเนี่ยสู้มาก่อนลบมาก่อนเออตอนนี้เอออ้าวอตนนีทั้งกล่องมีทั้งอย่างเอาอันนี้อันนี้เอามาขายหรือยังไงไม่ค่ะอันนี้ก็คือพี่น้องทหารของเราเลย โอ้สุดยอดสุดยอดมาจากไหนเนี่ยลำดวนอำเภอลำดวนคือกันโอ้เอาเอาดีครับดีครับอให้เจ้าชุมเออสาธุสาธุเออสาธุโอ้สุดยอดสุดยอดครับโอ้ดีดีดีเอาเอาเอาน้องนองได้ได้ได้พราะไปนี่เนี่ยเออเนี่ยไอพวกหน่วยก้าตายอยู่ข้างหน้านี่พวกนียวยุกไกแต่ว่าแถวนี้มันใกล้อันนี้นียยุไก โอ้เอาเอาน้องน้องสู้สู่สู่เอาบอกให้สิบห้าคนครับนะส<า>ิบห้าคนบอกแกน,นะอ่าสิบห้าคนเออฐานนี่สิบห้าคนไว้ยังสัน้น่นอ่ากำลังองยู่เออเออนะครับเอา้าแล้วรู้จักรู้จักลุงบ้างไหมนี่เคยได้ยินไหมนวลนาวิน <c oughs> เ,เรื่องเล่าจากสนามลบเออรายการของผมเรื่องเล่าจากสนามลบ ข่าวอื่นไม่ทําเอ๊ะทำข่าวทหารอย่างเดียวที่พวกคืออยู่สมัยก่อนลุงอยู่ยลุงอยู่ยทั้งหมดเนี่ย,ยครับก็อนน้องๆน,นะครับน้องๆทหารก็เดินเท้าออกจากบริเวณตะเข็บชายแดนนะครับเอ คำสั่งขึ้นลงับวันนลงอ่านะครับอาแล้วผู้พันวิโรดกูเอาแล้วอ้เอ้าามสภาพครับอันนี้ก็เป็นพี่น้องประชาชนจากพื้นที่อำเภอลำดวนจังหวัดสิริกิติ์ลำดวนขึ้นกับทุลิน อ๋อครับผมอ๋อครับผมโอ้นะครับมีจิตใจดีมีจิตใจเป็นกุศลน,นะครับอันนี้นะครับก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่าเป็นพี่น้องประชาชนที่มีความรักชาติรักศาสนารักองค์พระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็มีความรัก ต่อแผ่นดินถิ่นเกิดนะครับนำลูกชิ้นทอดนะครับมามอบให้กับน้อ,นองๆทหารนะครับซึ่งขณะนี้น้องๆทหารของเราเนี่ยนะครับได้ย่ำเท้าออกจากตะเข็บชายแดนเพื่อมารับสเสบียงนะครับยังพื้นราบนะครับอันนี้อยู่ที่อ,อยู่ที่เนินนะครับเออไม่ขอบอกก็แล้วกันนะครับปกปิดนิดน,นึงนะครับก็คือให้รู้แต่ว่าอยู่ชายแดน นะครับเอออันนี้นะครับน้องๆก็มารับสเสบียงแล้วก็เตรียมเดินทางนะครับก็เดินเท้าขึ้นไปนะครับในปืนป่าอันนี้ขนมรสช่องจากอำเภอลำดวนเหมือนกันโอ้นะครับก็ขอให้มีความสุขความเจริญคิดเสียงใด้ใสมดังปรารถนาทุกประการขอให้เงินไหลคองขอ,งของให้ทองไหลมาขอให้รวยๆนะครับโอ้จิตใจดีพี่น้องเรานะครับนี่นี่วันดีครับวัดดีครับท่านโอ้ทำอะไรเอย โอ้ถอดไกลไอพี่น้องทหารเฮาโอ้สุดยอดครับสุดยอดครับอืมอฝากถึงพี่น้องประชาชนคนส่วนหลังเนี่ยไอพวกอยู่ในกรุงเทพเนี่ยมาช่วยกันมาโอ้สุดยอดสุดยอดนะครับโอ้ดีครับผมดีครับดีครับอืมนะครับสุดยอดสุดยอด ก็มีพระอาจารย์นําของดีนะครับมามอบทหารด้วย,ยนั่นเห็นบัวเออโอ้ยอันนี้มีมีอะไรนี่บวกแดงน,นี่โอ้โหนี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปประจันหน้าเลย <laughs> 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 นะครับก็มีพี่น้องในพื้นที่ก็เข้ามาเที่ยวนะครับมาเยี่ยมชมเออตัวปราสาทตาควายเออมีพี่น้องอทั้งทหารประจําการทั้งทหารเราทั้งพระอาจารย์จากวัดต,ต่างๆ นะครับก็เดินทางเขามาโอ้น่านน่านน่านนเย็นบ่เออพระอาจารย์โอ้ผมนนนาวินเรื่องเล่าจากสนามลบอนี่เป็นเป็นเนี่ยโคต้าพระอาจารย์ด้วยนะครับอันนี้พระอาจารย์อยู่วัดไหนครับ วัดโคกละเวียนละเวียนละเวียนอ๋อนะครับโอ้สุดยอดสุดยอดครับผมอำเภอลำดวนอ๋อเห็นซองเป็นอำเภอลำดวนอ๋ออ่าะ่านก่อครับอทีมงานของวัดโคกละเวียนรารามครับและนศนัตพลครับเช่นนั้นแล้วก็ชิมพระบุตรครับแล้วก็ทีมงานของ ตมาเนี่ยแหละเขามาโอ้รับพาจย์สาธุสาธุนะครับอ๋อครับพราจาย้อครับครับครับพราจย์โอ้สุดยอดสุดยอดรัาพาจย์ครับอ่านะครับรายการผมรายการเรื่องเล่าจากสนามลบเข้าไปชมได้พัานภัยชแนลหรือว่านนนนาวินเอคนที่ด่าคำเห็นบ่อยเอ่คนที่ด่ารัฐบาลบ่อย ผมนี่แหละเอ้าครับผมครับผมนะครับก็มามอบให้กับให้ทหารหมดเลยนะครับแล้วได้ประสานกับทางหน่วยหรือยังประสานแล้วเรียบร้อยครับโอ้สุดครับชัดชัดชัดครับอาจารย์อันนี้เดิเออครับผมครับอาจารย์สาธุสาธุนะครับ แล้วของดีน้องๆได้ยังได้หมดแล้วอ๋อได้หมดแล้วเหลือเอาเหลือผมดิพระอาจารยนอ้าวอะไรอ่ะบอกยังไม่ได้ยังไงได้เลยถูกนายได้ไปแค่คนเดียวพระอาจารยนสาธุเมื่อเราจะได้ล่ะนี่แหละก็ขอพระอาจารย์นี่ไม่ได้เลยเด้อตกน้ำไปหลายตกไปไม่ไม่สาธุสาธุครับพระอาจานนี่เนื้อยังโอ้ไม่เหลือแล้วพระอาจารย์ด้หมแลว แปลว่ามีของดีที่สามารถมีได้อีกออแล้วแต่นี่แหละสาธุมีโลโก้อยู่ครับผมสาธุโอ้มันทุกโฉมเวียนผ่านจังสาธุโมเดลเวียนไหมวิโรดานเห็นไหมไม่เห็นตามเห็นใหญ่ตามหลองนะอะไรนะตามเห็นใหญ่ตามเห็นใหญ่ที่ไระจานจังก็มองไม่เห็นน่ะกใหญ่เว้ยสาธุสาธุสาธุอ้าวอ้าว กับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับนี่พระอาจารย์นี่เห็นไหมอันนี้อันนี้ด้านหลังอันนี้ด้านหน้านะครับนี่ด้านหน้านะครับก็ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์สาธุสาธุครับผมครับพระอาจารย์้ดเอาเอาใส่ไวกอนฝากเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเอาตั้งไว้ตรงนี้เดี๋ยวกินกินมีก่อนลองท้องก่อนโอ้ขอขอจักกับบ้านหน่อยๆเนี่ยน,นี่สมตำพรเอาละพอแล้วขอบคุณเลยหลายส้งหิวน้าม่ไอหิวเขา่ารับ <c oughs> ร์บส้มตำ โอ้ยจักน้อยเนี่ยใส่สอนมีสอนบ่มีน,นี่เชิญค่ะเชิญค่ะจัดแบบเลยค่ะจิม้มเลยจา้าจิ้เลยจ้าทานเลยค่ะทานเลยค่ะทานให้เลยนะคะมีสอนบ่บะมีม่เป็ดขอซ่อนขนมหวาน ไหนเลยช้อนมีช้อนบ่อ่มีช้อนจะเก็บก็ได้ช้อนช้อนมีไหมเสะเสะโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากอ่ะ

อ้้เลมาันน้ของไมาคุณป้ากินได้ อ้อนได้เรียนพงพ่อหรือยังลูกอ้นยังยังได้ยังอื้มม้าคนเีอยอ้ทหารใช้ได้แล้วของดียังไม่ได้ยังไม่ได้พึ่งมาใหม่ ครับไม่มีคนจะมั่งลุ้นแดงเด้อมีอะไรก็จะลุ้นแดงเลยน้องน้องทหารที่ได้เห็นกันนะครับเป็นน้องๆทหารจากตะเข็บชายแดนนะครับที่ เดินเท้าลงมายังพื้นราบนะครับเพื่อมารับเสบียงอาหารจากนั้นเขาจะเดินทางกลับนะครับขึ้นไปปฏิบัตรภารกิจอยู่ที่ตะเก็ยบชายแดนซึ่งอยู่ด้านหลังนะครับด้านหลัง ครับอ่ะน้องขอเป็นของ <laughs> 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 น้องน้องอยูพันไหนอยู่บริรัมรอุอ่มสกุลกับแม่จีปลาสกุลกับแม่เมื่อกี้เจอร้อยยี่สิบสามมาจากบริรัมมาจากตุลิน อันนี้มาจากสะกลนเลยโอ้เอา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 ฝากฝากยังถึงพี่น้องบ้านเฮาต้วฝากฝากถึงลูกถึงเมียจัน่อยเนะ่ยมีเมียยังเอาโอ้ยังนุ่มอยู่ด้เอาฝากถึงแนวหลังกันได้เหรออมีผู้สาวฝากถึงผู้สาวบอกว่าตอนนี้พี่มาอยู่บริเวณปาสาต,ตากวายสบายดีนะครับเอ ครับก็เป็นน้นองๆนะครับน่ารักมากมชุดดิ้วหม้ายย้า่เาเาว่า่น้่ะวันสถาปาไปบ่อ๋ <c oughs> อเดี๋ยวเจอกันที่นู่นเนี่ย วันก่อนมาผู้ผู้พี่พี่กิตะดาบอกให้ผมมาของพี่นนนาวินเนี่ยน่นน่ผมเนี่ยพี่กิตดาเขาโทรบอกอยู่ครับเดี๋ยวก็เจอกันตอนงานค่ายเดี๋ยวก็เจอกันอีกเขาก็เชิญไปอยู่เดี๋ยวก็มาอยู่มันดีครับ มันมันขาดแค้นอะไรไหมตอนนี้ต่วนี้สกัดหรือถ้าอยากได้คงอยากได้แฉลบแฉลบดำเแล้วก็พันยาคือพวกมาเสืออะไรอย่างเงี้ยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องๆทีมผมมาเดี๋ยวผมจะพามาคุยกับผู้กองเพราะเมื่อวานได้เปรมาร้อยกว่าผืนแล้วก็ผ้าใบกันฝนแต่ว่าให้ช่องกลางให้สายตะกูไปหมด ไม่ก็คือทางเขาเราทางฝั่งทางด้านนี้ทางด้างนี้สาขาดร็สานผมนะสานว่าเออขาดหรืออะไรที่อยากได้คือได้ได้เพราะเพราะของจะมาลงที่นี่แล้วตอบเง็นมาแต่ก็คนเขามารับที่นี่อือยากได้ตะไคร้สลเลนเนาะตรงตรงนี้ให้เป็นจุดที่รับของเลยครับวิโรจนวิโรจนมานี่วิโรจนวิโรจนวิลรอนมึงคยกันี่มานเี่ อันนี้ผู้กองที่เรามาวันก่อนที่ท่านไม่อยู่ติดภารกิจอันนั้นติดตึกบ้านก่อนสวัสดีครับเออวันที่เรามาอ๋อท่านติดภารกิจรับของเราไม่ได้ก็เลยให้ให้นายฐานขอท่านอื่นมารับอนี่คือท่านเป็นภูมิกับกองร้อยที่นี่ใช่ไหมครับครับทีนี้สิ่งที่อยากได้ค่าสเลมคราวที่แล้วรอพยา เดี๋ยวให้น้องๆลงมาแล้วก็เดี๋ยวเเราคุยยกับน้องๆดี๋วจะบอกให้น้องๆมาคุยกับผู้กองผู้กองคืยตรงเดยว่าบขาขออะไรเขามีเรามีทีมงานสนับสนุนอยู่เพราะว่าประมาณนีอย่างอาทิตนี้สามสี่วันขึ้นมานี่ก็เมีโกาสขึ้นมาเพราะว่าอย่างเมื่อวานนี้ขึ้นไปอบก็ไปเห็นสภาพความร้สึน้องๆมันก็อยากจะร้องไห้นะอยากให้เนี่ยอ่ะสุดท้องสั้นเต้นไปหมด อยู่อเวลาอยู่แวนี้อ๋ออยู่วันนี้ผู้กองอยู่ไม่ไม่ติดภารกิจสายงานอ๋อขึ้นไปขึ้นไปยังไงเดี๋ยวขึ้นไปแป๊บหนึ่งขึ้นไปอือกันเดี๋ยวผมยังเห็นในตอนครบเออได้ๆู้กกองเมื่อวานนะแม่เหมือนมันมากวนบาช่งนี้ เมื่อเมื่อวานที่นี่เหมือนเรือดไม่เมื่อเมื่อวานก็คือมันไอ้ภาพมันคอมาไอ้ภาพมาก็มันตรงชากแสดงศิลป์พี่น้องผมไปห้ามาอึดกันโอ้มันจะแสดงเหรอมันจะแสดงศิลปะเออเขาไปห้ามอืเป็นข่าวดังในโลกโซเชียลเลยได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูแลให้ครับขอบคุณคเออเออเอาเอาเนี่ยเราต้องต้องตมันให้ได้มันตีมัน ก็บรรยากาศคึกคักคึกคักครับวันนี้หลังจากล่าออกไปแล้วบบมี่อย่างเราผมมัน คูครับเยตรงนี kind of ้เลยครับคุณยายคุณยายคุณยายอ่าคุณสวย้ามคนสี่คนเลยครับอ่าคุณยายจะทาอะไรครับอ่าผู้นําสมาคมักคี่ามุณีก็คปกเป็นตัวกางที่เริ่มเปิดงานทานนี้รหั ได้มีอะไรบ้นว้าบ้า่มีน้ำกินเนล่ามีบ่อยอ๋อเออนี่มันขาดสลนที่ปก Terima kasih telah menonton! ย้ายขึ้นไปหรือยังเหนื่อยมีน้ำดื่มไหมเอาน้ำดื่มไหมอ๋อเออเดี๋ยวไปดูก่อนขมิ้นขึ้นมาเยอะเปล่าไม่รู้ขมวดเยอะเอ้าว อาวสสััดีครบแล้วเมื่อกี้ไปช่องกลางไหมได้ไปบ่ไปแต่ด่านที่บุ้มทำของน้ำแล้วก็มานี่ยังกว่าไปเนี่ยยังไปบิ๊กโกเนี่ยยังเหลืออยู่แล้วของเหลือบ่นี่ของเหลือบ่ยป้วยของตอนนี้ยังมีไหมไม่อยากจะให้พ่อมอบวไปไอ้ผู้กองเนี่ยหายแล้วหายแล้วใหายังแล้วผู้กองนนี่ะครับเนี่ยไไปทางหนเนี่ยก็โอโบก็ปักบูดเลยโอโบอยู่บ้านกวดอยู่บ้านกวด กลับไปจากนี้ประมาณ30มสิบโลเอาแล้วชอบมันกลัวเดินแล้วไปทางไหนต่อมัวมันบอกไม่ถูกปักหมุดเลย GPS มันต้องออกไปทางนอก์ดิ้งก่อนเออต้องออกไปไปนีไปนี่มานี่มาสัญญาณมีกับไปไหาอะไรต้องทือว่าช่องอะไรถือว่าช่องเออบ้านกลางไปมาแล้วยังไม่ที่ทําห้องน้ำออาใช่เพิ่งเพิ่งมาถึงนี่โอ้ยผมมาถึงพักแล้วอยู่บนอ๋อเออแล้วก็เอาของไปให้พี่นุ่นที่และเออเออดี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  ครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องขึ้นไปข้างบนนะครับ